น้องเอ้ยเพิ่นว่าฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน เงินคำมีให้แบ่งปันกันใช้ ยาวยาวไว้คือกาคาบเอี่ยนเด้ออย่าสะสั่นคอลอคือปิ้งไข่มดแดง สุขสวัสดิ์สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เก้าโมง เก้าโมงเกือบยี่สิบแล้วครับทีมงานเขาเก็บของเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เก็บของแล้วแล้วพร้อมจะเดินทางครับ วันนี้เขาเดินทางไปจังหวัดอุดรครับอำเภอเมือง ตำบลนาดีจังหวัดอุดรธานี ภาพที่เห็นจนชินตาครับ ทีมงานห้องเติมพลังก่อนเดินทาง แต่ยังกินเอาทิโกะ ครับผู้ใดไปกวนญี่ปุ่นมาแต่หึง
ไอ้นั่นไอ้ ผู้ใดผู้คนมันนั่น
เอ้ยเฒ่าผีปอบ
อยู่ทุ่งนาน่ะ
ผู้ผู้ไปกวนนี่ คอยหูเลย
ต้องมีมือ
ต้องมีเสียม
ต้องมีมือนำ
มีเสียมก็
ถ้าไปคนเขาก็จะซิดเอา
อืม
คิด
ใส่เบ็ดครับ
อืม
เนี่ยอีปูน่ะ
แม่แม่ครับเขาใส่เบ็ด
ใส่เหี้ยหยัง
เนี่ยกระป๋อม
เงี้ย
โอ้ยเฒ่าผีปอบเอาขี้กระป๋อม
ไม่ใช่ปลาหมึก
เอาขี้กระป๋อมไปใส่เอาอีปู
อ่ะ
การลงทุนดีมันขาดทุนตั้งแต่คิดแล้ว
<laughs>
เอาปลาหมึกเอาปลาหมึก
บางนั้นเฮงตกไก่เอามามึก
เอาปลาหมึกไปใช้มันมีหนวดนะปูเข้ามาหนวดติดเลย
เจ้ สูตรพ่อใหญ่อ้วนไหมเอาไปหาเอ่อไปหายิ่งขี้กระป๋อมไปใส่เฮียอีปูโอ้ย
เออ เอามันกินนี่ดิ มันกินปลากินเนื้อเหรอ ปูอะ
นี่ครับเติมพลังก่อนเดินทางครับ จำมูมี
อีปูปากแดงยังเซ็กซี่ จ๋าจ๋า
ว่ามันล่อสอพ่อไม่ที่แรกนะ
นี่
รับเสียดพระ
อ่ะ บอบอบอ
ว่าแม่นบ่ อาหารประเภทถงตัวนี้ไหม
รับแต่เศษ
เลี้ยวไปถงขาวอักลากก็เนาะ
รับแต่เศษลูก
เอาคือยืนอยู่ไกลแต่พอเขาคึกออกดิ ผู้ใดสู้มือเล่าเนี่ย เอาว่ากูเกลียดกูไม่กินก็ได้เด้อพะนะ ไปลาว่าประเภทเขานี่กินกับหยังก็ได้ว่าว่าแต่มีปิ้งสิ้นมาแล้วว่า
ไปสัมภาษณ์ลิงมันกินข้าวบ่เป็น
โอ้นั่นน่ะ
โอ้ย กินรถพ่อ
เออพูดกันน่ะสิพูดว่าจังไหนพูดกันน่ะ เจ้าพูดฝรั่งเป็นบ่ อย่าบักสีดาไข่ไหม
เอาวะเอาวะ
หม้อหุงข้าวเราสู้ชีวิตมากนะครับ
ผมหน้ารถผมพวง
อย่าว่าเล่าเด้อนี่
น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
สภาพนี้ยังใส่การได้ดีอยู่ครับ
พี่น้องเก็บขยะอีกแล้วไม่กินข้าว ปล่อยตาน้อยคนเดียวไ่เห็นที่นี่เห็นพอดี เดี๋ยวหมูอะ หมูคือปั๊มกูอะ โอ้ยปั๊ม
เห็นจุ่มกันว่าพากันยักให้โลไหมที่แรกไม่เหลียวมากไหม ข้าวมากินเขาวะเนี่ย
โอ้ยเป็นไงวะ
เฮ้ยพอเราคือกล้าถอดสูทว่ามื้อนี้นะ เพราะว่าไอ้สมาชิกใหม่เฮาแหม ถอดสูท
เอาแล้วไปไหนอ่ะเพชรทองหล่อ
เอาทองหล่อ
อ่าได้คือผม
ไปใช้เวลาในงาน
จอดอยู่แล้วแล้ว
แต่งตัวไปให้งานสุด
ยอดแซ่บๆเมนูอาหาร ฟุตฟ้อเฮาครับแม่นหยังฟุตฟ้อเฮาอาหารพื้นบ้านครับ สมผักกาดอันสมผักสะเอ้ยสมผักกาดก็สมผักเสียนว่า ว่าอั่นห่อสุดท้ายพะนะแม่ยี่เว้อว่า เป็นหยังบ่ได้คั่นอีกติบ่ตีนเปี้ยวะนี่แม่ <laughs> แสดงว่าตอนคั่นนี่เขาตีนยองเอาได้เนี่ย
บ่เบิ่งในคลิปรู้สึกน่ะ
เออ
ข่อยยองทีละโอ้บักยางคัก
บ่ได้คั่นอีกหรอกเด้อวันนี้สนน้องเปี้ยพะนะ เอาสนน้องเน็กจนว่าเปี้ยมา <laughs> ยางอ้อมคือยังเขาเจ้าขางัวติน้อย
เบิ่งปองเขา
เออ อืม ยางยางอ้อมคือเขาเจ้าขางัวหาหม่องเขาบ่ได้เนาะสิไป สิไปอัน จุจักคำเลยไหม มันมีปองเขาเขาเอาผ่านไอ้ขี้เลี้ยวไปเซ็ตเลียดเซ็ตมีดแล้วเขาเดออก กำลังสิถิ่มมันย่างไม่พอพอดีวะอดว่าในคู่พอนะ ว่านเขาเอาสามสิบกีบให้ไหม ยำมันนี่ยำบ่เปียได้บ่
เขายังไงกัน
เอาผ่าเซ็ตมีดหน่วยมันถึงเลียดมันเบิ่งบ่ออกเด้เห็นบ่ล่ะ เออขาหัวตั้งตีสามตีสี่เนาะ เขากำลังสิดึกถิ่มย่างไปพอพอดีวะอดว่าในคู่พอนะ <laughs> วันนี้ไปยำไปมือออกวะยำบ่ขาดเนาะ เอามันมีตลาดเช้าถึงหมู่เจ้าคือมีแนวอยู่แนวกินมาสู้กันกินดีแท้
มีคนตลาดแดง หอมซื้อให้ผู้สาว ซื้อในวงห้อง
โอ้ โอ้เห็นอัน เห็นอะไร บักบักบอลไปถือมาซอยอยู่นั่นน่ะ อืม สุดยอด
ที่ไม่สองเที่ยวกันนะ
เนี่ย
ตัวเรียกข้าวปลากัน
ตอบแทนแน่นอน
เอาขอบคุณหลาย
อันที่ไม่ขวาบางน้อยไอ้เมียงน้อยนะ
ๆเฮ้ย
มาตอบแทนให้น้อง
แทนแทนแทนคำขอบคุณตีหน่อยเห็นปะ
ขอบคุณครับ
เมียง
เฮ็ดดีแท้ว่า
ของผู้ใดวะท่าน ของทิศน้องตี คือของน้อย
ใส่น้ำกันครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี คอนไว้ทีมคอนไว้เขาเด้อทีมสายแข็งเขา สำหรับเมนูอาหารยามเช้าเพิ่นว่าแทนคำขอบคุณพะนะไปเฮ็ดหยังให้เขาวันถอน คือไง <laughs> เขาคือขอบคุณมาสุดใหญ่คักเนี่ย โอ้บักนี่ไหม
แสดงว่าเฮ็ดดีครับ
โอ้ยเฮ็ดดีเฮ็ดดีจังบักสัง มันก็สิมีแนวประทับใจกันอยู่หั่นล่ะแม่นบ่กันบ่ซั่นบ่กล้าให้กันคักปานนี้ดอก
มึงไหนถือกินกันเนาะ
เออ
ประมาณลองเมืองบ่ถ้าแท้ของเต็มหน้ารถ
อย่าว่าเถอะ เออข้อยไปเฮ็ดสิบ่เอาบาตรกับอันกดมาให้ข้อยติ ไปบูชาบาตรกับกดมาบัดนี้
อ๋อ
เนี่ยย้านเขาพาดพิงนี่บักนี่อิ่มแล้วบ่นะ
นั่นล่ะบักมันเห็นบ่ค่อยได้กินย้อนมันละ
เออ นี่ล่ะบักตัวการน่ะ ขอบคุณนะเดียนะเอาเนื้ออยู่เนื้อกินมาสู่พี่สู่น้องเขากินน่ะ <laughs> บักเดีย บักเดียเดือดร้อนแล้วเออบักเดียเดือดร้อนแล้ว
ถ้าไม่มีบักเดียวนี่ไม่ได้กินได้เนี่ย
เนี่ย
อ่ะอ่ะอันนี้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยทีนี้
เออ ปลาปลาทูปลาทูอันนี้ไหม ปลาทูปิดวิญญาณไหมแต่
มันเป็นหมกอะไรเนาะ
พอสามพอสี่มือไปเนี่ยจานเนี่ย
แล้วแต่
เจ้าดีเจ้า
สุดยอดครับเมนูอาหารครับ เอา บุญเรื่องแล้วเห็นความเพียงปานเอ่อเปลี่ยนไม่ลายเลยพี่น้องมัน วานมีงานบวชน้ำครับ แต่ว่าก็ บวชนาคเดียวพระเจ้าแห่อ้อมบ้านอยู่หมู่บ้าน แต่แม่นนั่นทีมผู้จัดสิแม่นมีส่วนกันกับงานเจ้าภาพบวชนาคนี่แหละที่ วันนี้เดินทาง เปียสองร้อยคนแล้วครับกันจากสารคามไปมื้อนี้ไปอุดรเนาะ ไปอำเภอเมืองอุดร เมื่อคืนคนหลายบ่เนาะตอนหัวค่ำกับผู้ขาถ่ายคลิป ประมาณช่วงสองสามทุ่มหลังจากประชุมแล้วก็ มีอยู่เกือบพันคนแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นผู้ขาบ่ฮู้ว่า ว่าบ่ได้ถ่าย บ่ได้ออกมาถ่ายบ่ได้ออกมาไลฟ์ครับ โอ้ขาวดำอีหลี ตัวใหญ่ก็ต้องโศกหลายกว่า
เรียกที่เขากล้องไว้
ให้มันกินน้ำแน่กัด เหียนจนเหียนจนหมาเหลียวเบิ่งว่านี่ไหม
ให้มันกินแล้ว
เหียนสุดฝีมือครับเว้ย
บ่รู้ เลือกไป เขากล้อง เขากล้องยัง
เห็นอยู่ตอนนั้นน่ะอยู่กล้องไฟตรงนั้นแหละ
อาหารประเภทกล้อง โอ้ยมันเกี่ยวแต่เผาผัดกะเพรากับพี่ปอบ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมบัดนี้สิเดินทางแล้วครับสวัสดีบ๊ายบายพุทธ